สองครับอันนั้นเก้าหนึ่ง
เก้าสองกับเก้าหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้หนึ่งเก้าสอง
ทั้งหมดเกือบร้อยใบนะอุ้ยเกิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์นอตตี้นะครับ โอ้นะครับ มาดูซิว่าเลข เก้าหนึ่งเก้าสอง ของอาจารย์ยังพอที่จะมีให้อาจารย์ไหม หลังจากที่ลอตเตอรี่พัดเกลี้ยงเลยครับ อาจารย์น่าจะมาออกอีกนะครับ ทุกแผงน่าจะมี หรือไม่มีมาดูกันครับ
เล็งแล้ว
เล็งแล้วเล็งแล้ว เอาจับให้จับให้ เอฟ ซี ก่อนก็ได้เอา
จับแล้วจับแล้วบอกพ่อตาล้ม
อ้าวอีกแล้วในเพชรเหรอ
เออบอก
อ๋อไอหนึ่งว่ะเดี๋ยวยังส่วนตัวกันเนาะ
อยากให้อาจารย์จับให้ไหมครับ
อยากได้ค่ะ
เอาอยากได้เอา
มา
เอาเอาแล้ว
ไหนครับ
อย่างคนนี้ไม่เคยถูกเลยเปิดดวงหน่อย
เปิดดวงหน่อย เปิดดวงรับโชค
ใช่ค่ะ คนที่ไม่ได้ไม่เคยได้โชค
ไปเดี๋ยวเขาเหลือตัวเดียวเลยมันบอก
เดี๋ยวแต่ข้างบนอาจารย์
อืม
มีแต่ชุดใหญ่
ใช่มีแต่ชุดใหญ่ครับมีแต่ชุดห้าขึ้นชุดสามนี่
เบิดเลย
เมื่อเลย
หมดเลย
จะเก้าศูนย์
สนามสนามบินน้ำคอกงัวมองง่ายๆแท้ๆหาบ่ได้เลยครับสามตัวตรงหามากับราคาอยู่หุ่นอยู่ทั้งฝั่ง
อืม โอ้โห
แพงครับ
เก้าสองยังไม่เจอเลย
อืม
เก้าสองสองเก้า
มีแต่ชุดใหญ่
ไปหมดเลยตัวนี้
ไม่เอาไม่ได้เลยเด้องานนี้เนาะ เก้าสองนี่
อันนี้ของใคร
ฝับ
อ๋อเก้าหก
เก้าหก เก้าสอง
หลอดอยู่นี่อยู่ไหนเก้าสองคือกาเหลือหลอดวะ
สามเก้าสองตรง
เก้าสามตัวตรงนี่
อุ้ยสามตัวตรงด้วย
ผู้ใดวะผู้ใดคือปล่อยข่อยรู้ยังแต่
สาธุไปก่อน
พวกเก้าหนึ่งอู้เก้าหนึ่งกับนี่ เก้าหนึ่งเอ็ดโอ้อันนั้นเป็นตัวตรง ตรงก็มี
มีเท่าไรเอาหมดแล้วตอนนี้
นะครับ เพราะว่าเลขน่าจะไป ไปครบแล้ว ชุดนี้ใครผมเป็นคนส่งลง
ลูกเดี๋ยวรออาจารย์ เสียคุยมากสมมติรอรอรอ
เจ้าเจ็ดนี่แห้งดังนะ
ได้ไปเยอะ
นี่เคยดัง
เอาทางนี้เหรอ
เชิญเลยครับอาจารย์
โอ้ เอา
เปียกเปิดไฟสองอาจารย์หน่อย
นี่แหละ นี่
เอาสว่างหน่อย
ชอบชอบ
สามเก้าสอง
ใช่
ตรงตรง
สิบใบ
เลขทูบเลขทูบ
ปึ๊บต้องช่วย ช่วยนั้นด้วยอันนั้นอันนั้นได้ ห้าแล้วเอาอีก โอ้ย
คนละสิบใบ
เดี๋ยวเก้าสามไปก่อน โอ้ตัวตรงผมก็น่าว่ะเอ้า
เก้าหนึ่งเจ็ด
นี่มา
เก้าหนึ่งเจ็ด
ยังอยู่นี่อยู่ เก้าเก้า
เก้าสี่
ฮะ เจ้าไปตลาด
อ่า
เจ้าไปตลาดบอก โอเค เออ เออเออ
เป็นอีกแล้วบ่ เป็นอะไร
ก็ยังเป็นหยัง
ลดให้ สองใบ
ผีเขา
เนาะ
ผีกันไหนเขาอีกเนาะวันนี้
โอ้ย
ไปบอกเลขเขาบอกเหรอ
เดี๋ยวให้เคยไปครอบหัวให้ เออโอเค
นี่ฮะครับ
ผีไม่ต้อง
<laughs>
นั่นนั่น
เก้าห้า
ใบเล็กกันอยู่ ผีเขาเขายังไหมเนาะมัน
มาปิดตู้เด้อมาอยู่กับแฟนก่อน
ครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เก้าสองมา
เก้าสอง
นี้ไม่เหลือก็เก้าสี่กับเก้าหกมา นี่ครับพี่น้อง
มักแต่เก้าสี่
เนี่ยเห็นไหม
หมดไปหันแล้วเดี๋ยวจะผิดนะ
อืม ทางนู้นได้อะไรครับ ทางนู้นได้อะไร ห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้า
มาปิดตู้เด้อ
อืม ปึ๊บ เอาเอาเอาหนึ่งไปคนละอันเอา เอา
เอา
อันนี้อีกคลิปหนึ่ง
ร้อยใบที่แล้ว ใบเจ้าเดียวเนาะ
อันนี้ดีกว่า เอา โอเค
ทั้งหมดคือเลข เก้า
เก้าเท่านั้น
ติดเก้าทั้งนั้น
สุดหน่อยว่ายั่งเลย ครับ แล้วขอนวะ
ก่อน
เอาไม่คู่ไม่เลย
ก่อน ก่อน
ครับ
ได้เลขอะไรอาจารย์ได้เลขอะไรสุด
นี่ก็เก้าสองเหมือนเดิม
เก้าสองเอาเน้นเก้าสองเลขถูกเลขถูก
เก้าสองเหมือนเดิมครับผม
ครับ เก้าสอง
เก้าสองกับอันนั้นเก้าหนึ่ง
เก้าสองกับเก้าหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้หนึ่งเก้าสองเลย
ทั้งหมดเกือบร้อยใบนะอุ้ยเกิน
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ห้าสิบใบหกสิบใบโอ้โหเกือบร้อยใบ
ครับ รวม
รวม
โอนให้ใคร
เปียกก็ได้
ครับ
นี่ครับนี่บ่
แม่นครับ
นี่เด้อนี่เลขอาจารย์ครับนี่
ติดเก้าหมดเลย
ติดเก้า
สามตัวตรงเก้าหนึ่งเจ็ด
ไม่ได้ถ่าย
เอ้า ถ่ายที่ล่ะ
ถ่ายที่
สีก็สวยเลย
เก้าหนึ่งเจ็ด หกสิบใบ โอ้หยุดถ่ายตั้งนาน นะครับ น่าจะเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะครับ มาจากไหนกันเนาะคุณพี่ ปิดตำหนักปิดตำหนัก
สามตัว
อืม
ครั้งที่แล้ว
เฉียดไปเฉียดมา
เฉียดไปเฉียดมา รางวัลเฉียด
วันนี้สี่สิบ
ครั้งที่แล้วขอสามตัวได้
ได้ไหม
ได้
ได้นั่นน
ไหนทำเพื่อด้วย
ไอู้ อาจารย์น็อตให้สี่สี่นะ
เออมีแต่คน
อืม
ก็เลยไปฝันว่าได้นั่งเรือก็เลยตีสี่สี่ห้าเลย
ตีอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ
สี่สี่ห้า
เรื่องเรื่องมา
ทั้งได้โต๊ะได้
เด็กโตแต่
สามได้ตรงอ่ะ
สี่ห้า
ได้ตรงด้วยเพราะเรากลับได้เนอะ
อ๋อกลับไปกลับมา
ใช่
กลับไปกลับมาโอ้โชคหมานนะครับเนาะ วันนี้มั่นใจเลขอะไรครับ
ค่ะ
มั่นใจเลขตัวไหน
ใช่
เก้าห้าบอกกินนี่ หรือชอบตัวไหน
ก็เก้านั่นแหละแต่ว่าก็ซื้อเก้าเจ็ดเก้าสองไว้
เก้า
เก้าเจ็ดเก้าห้า
อืม ครับผม
แต่ว่าเก้าเจ็ดอ่ะ
เลขที่เก่าออกไปเลยครับ
ครับ
ไปขอปู่เวทนู่นก็ได้เก้าเจ็ดมา
เลขซองไหนก็มีเด้อ
อืม
สองร้อยเก้าแปด
มั่นใจเก้าเจ็ด
จุดจุดประทัดนี่ก็
เก้าเก้าเก้าแปด
ใช่
ตอนนี้
เลขที่เก้า
อันนี้ก็เก้าเจ็ดอีก
ทีมเออจุดประทัดก็ได้เก้าเจ็ด
ใช่ไปนครปฐมมาก็ได้เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ
เออ
อืมซึ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วว่าจะ
แต่นี่คือของอาจารย์
ครับ
ไปจุด
น็อตตลอดเลย
ครับ
ติดตาม <laughs> แต่แต่เล่นหวยลาวไม่เป็น
ครับเหมือนกันเหมือนกันครับอ่ะขอบคุณมากพี่
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณเดินทางปลอดภัยครับผม
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดหกร้อย
อ๋อครับผมได้ได้
อ่ามั่นใจ
เลขดังอาจารย์นอตตี้งวดวันที่สิบเจ็ดนี้โอ้รูปใหม่หรอโอ้เราเอาไปลงแล้วนี่
เอาคุณได้มากกันรอเด้รูปนี้
เออเราลงไปลงแล้วทีหนึ่ง
รูปรอแล้วรูปนี้รอรอนะ
อืม คือ
ใส่แว่นได้เลยเหรอถอดคอได้ไหม
มาคือกันแทนเป็นอาจารย์น็อตประสันขายลอตเตอรี่กันมา แล้วเสื้อกันไป
นะ
คือกันเลยว่าคนขายที่เหลืออาจารย์น็อตที่นี่มา
โอ้ย เออ ไหนว่าเราคืออาจารย์น็อตอีกเนะ อ่ะนะครับคลิปนี้ เหมาลอตเตอรี่ยกแผงอีกแล้ว เกือบร้อยใบอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ